สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการรีวิวเรือของฉัน part ที่ 11 นะครับ และในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันกับน้องรักของผม นั่นก็คือนางาโตะนั่นเองครับ ที่ผมเอาน้องมาพูดในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็น part ที่ 11 ไง แล้วมันมีเลข 1 2 ตัวนะครับ ผมเอาเลข 1 2 ตัวนี้เนี่ยมาแต่งประโยคอย่างนี้ครับ นางาโตะจะเป็นที่หนึ่งในใจของผม และจะเป็นที่หนึ่งของผมตลอดไป <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกล้าพูดเนาะ คือมึงแต่งกับเรือมา6ลำแล้วนะไอเวน ไม่หรอกไอ้ลำอื่นมันก็แค่แบบแต่งแบบเอา stat อะไรอย่างนี้ นั่นแหละครับผมก็กลัวว่านางาโตะเนี่ยจะงอนนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยผมก็ปั่นเรือวิจัยเยอรมันแบบจริงจังมากนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสอันดีที่จะได้ปั้นนางาโตะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนางาโตะเนี่ยได้ EXP เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เวลาลงด่านลงอะไรพวกเนี้ย แต่ก็เดี๋ยวจะหมดแล้วแหละ มาอีกไม่ถึงวัน2วันนี้หรอกนะครับ โอเค เอาเป็นว่ามาดูข้อมูลคร่าวๆของน้องนางาโตะกันดีกว่า ชื่อของนางาโตะนะครับ ประกอบด้วยคันจิ2ตัว ตัวแรกนากายนะครับ ที่แปลว่ายาว ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยคันจิมันอาจจะอ่านได้หลายแบบนะครับ แต่ว่าในคลิปของผมเนี่ยจะขอพูดถึงวิธีการอ่านเนี่ยแค่แบบ2แบบละกัน และคันจิอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านว่าโตะ หรืออาจจะอ่านว่ามงก็ได้นะครับ แปลว่าประตู ซึ่งรวมกันก็จะกลายเป็นประตูยาว หยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ที่จริงชื่อของนางาโตะนะครับ มาจากแคว้นนางาโตะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดยามากุจิในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรือประจัญบาน IJN นางาโตะถูกวางกระดูกงูในวันที่ 28 สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1917 ที่ฐานทัพเรือคุเระ ปล่อยลงน้ำในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช 1919 และสร้างเสร็จในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช 1920 นางาโตะเป็นเรือประจัญบานแบบเดรดนอตนะครับ ที่เคยเป็นหนึ่งใน7 Big Seven โดยภารกิจแรกของนางาโตะคือการลำเลียงส่งของบรรเทาทุกข์สำหรับช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ในแถบคันโตในปีคริสต์ศักราช 1923 ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1934 ถึงคริสต์ศักราช 1936 นางาโตะได้รับการปรับปรุงขนาดใหญ่ โดยการปรับสมรรถนะในส่วนของอาวุธ เกราะและเครื่องยนต์ นางาโตะได้มีส่วนร่วมในช่วงเวลาสั้นๆ ในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่2 ในปีคริสต์ศักราช 1937 กระทั่งได้มาทำหน้าที่เป็นเรือธงในช่วงระหว่างการเข้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ โดยทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันของเรือบรรทุกเครื่องบินที่เข้าโจมตี จนกระทั่งถอนกำลัง โดยนางาโตะเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงกับการโจมตีแต่อย่างใดนะครับ และนางาโตะเนี่ยยังได้เข้าร่วมในยุทธนาวีมิดเวย์ในช่วงเดือนมิถุนายนของปีคริสต์ศักราช 1942 แต่นางาโตะเนี่ยก็ไม่ได้เข้าปะทะกับฝ่ายข้าศึกแต่อย่างใด ช่วง 2 ปีแรกของสงครามแปซิฟิก นางาโตะเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการซ้อมรบในน่านน้ำของตนเอง จนกระทั่งกลางๆปีคริสตศักราช 1943 นางาโตะได้เดินทางไปยังทรัค แต่ก็ไม่ได้ร่วมรบอีกอยู่ดี ช่วงตุลาคมของปีคริสตศักราช 1944 นางาโตะได้รับความเสียหายเล็กน้อยก่อนที่จะถูกส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น เรียกได้ว่าปืนใหญ่ขนาด 41 เซนติเมตรทั้ง 4 กระบอกของนางาโตะเนี่ยแทบจะไม่เคยได้ยิงเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่นะ เพราะช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาเริ่มไปเน้นพวกเครื่องบินกันแล้วไง ในช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ญี่ปุ่นประสบปัญหาจากการขาดแคลนพวกทรัพยากรเป็นอย่างมาก เป็นเหตุให้กองทัพเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ซ่อมแซมนางาโตะอีกต่อไป นางาโตะจึงถูกดัดแปลงไปเป็นฐานยิงปืนต่อต้านอากาศยานลอยน้ำ ทำหน้าที่ป้องกันตามแนวชายฝั่งญี่ปุ่น จนกระทั่งนางาโตะเนี่ยถูกโจมตีอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 1945 แต่นางาโตะเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม นางาโตะเนี่ยถูกนำไปเป็นเป้าทดลองระเบิดนิวเคลียร์ของอเมริกาในปฏิบัติการครอสโรด และก็ค่อยๆจมลงในระหว่างวันที่ 29 และวันที่ 30 กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 1946 ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมได้มาจากเว็บบล็อกอันนึงที่มีชื่อว่า รวมภาพสีเรือในสงครามโลก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากเข้าไปอ่านกัน เพราะแน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้แปลเองแน่นอนนะครับ มาดูข้อมูลของนางาโตะในเกม Azur Lane กันดีกว่า นางาโตะเนี่ยเป็นเรือประจัญบานของซากุระเอ็มไพร์ เป็นเรือระดับ SR แต่ก่อนเป็นเรือในอีเวนต์ Ink Stain Steel แต่ปัจจุบันเนี่ยเข้าตู้ถาวรแล้วนะครับ โดยสามารถสร้างได้จากตู้ Heavy ใช้เวลาสร้างเนี่ย 4 ชั่วโมง 20 นาที ก็ขอโม้สักหน่อยละกันนะครับ ผมยอมรับเลยนะครับว่าเพราะนางาโตะนี่แหละทำให้ผมมาเล่นอาซูเรน ผมเนี่ยรอน้องเกือบครึ่งปีได้มั้งกว่าอีเวนต์จะเข้า แล้วพออีเวนต์เข้าเนี่ย ผมก็เข้าเกมมากดสุ่มนะครับ สุ่ม roll หนึ่งมั้ง เพราะว่าเวลาตู้กาชาอีเวนต์เข้าเนี่ย ผมจะชอบสุ่ม roll หนึ่งแบบลองดวงอะไรอย่างนี้ไง ปรากฏว่าไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ น้องโผล่มาลำแรกเลย คือผมดีใจมากเลยนะครับ คือความรู้สึกในตอนนั้นอ่ะ คือมันแบบ succeed อ่ะ มันบอกไม่ถูกด้วยอ่ะ โอเคกลับมาที่ข้อมูลต่อครับ เกียร์ที่นางาโตะใส่ได้เนี่ยนะครับ ช่องแรกจะเป็นปืนของเรือประจัญบาน ถ้า limit break เต็มนะครับ จะแสดงผล 135% ช่องที่ 2 จะใส่ได้ทั้งปืนของเรือลาดตระเวนเบา และปืนของเรือพิฆาต แสดงผล 210% และช่องที่ 3 ใส่เป็นปืนต่อต้านอากาศยาน แสดงผล มาดูในส่วนของสกิล น้องเนี่ยจะมี2สกิลนะครับ และต้องบอกก่อนว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขที่ผมพูดเนี่ย เป็นตอนอัพสกิลเต็มแล้วนะ สกิลแรก Fourth Combined Fleet Flagship เมื่อนางาโตะเป็นเรือธงจะเพิ่มค่าปืนใหญ่ 10% ค่า reload และค่าความแม่นยำอีก 20% ให้กับเรือซากุระเอ็มพายทั้งหมด และยังเพิ่ม damage ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินของซากุระเอ็มพาย ทั้งหมดในกองเรือเดียวกัน 20% สกิล 2 Big Seven ซากุระ เมื่อน้องนางาโตะยิงด้วยปืนหลัก จะมีโอกาส 40% ที่จะยิงกระสุนพิเศษ damage จะขึ้นอยู่กับเลเวลสกิล เอาล่ะ ไปดูในส่วนของ gameplay ของน้องกันดีกว่าครับ แค่จับน้องเนี่ยมาเป็นเรือธงนะครับ น้องก็จะ buff ให้เพื่อนทุกลำในตี้ที่เป็นเรือญี่ปุ่นด้วยกันแล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็นสกิล buff นะครับ ผมไม่สามารถอธิบายได้นะว่า damage มันแรงขึ้นขนาดไหนอะไรยังไง เพราะผมดูไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะณจุดๆนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยของนางาโตะก็คงจะหนีไม่พ้นกระสุนพิเศษนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ากระสุนพิเศษของน้องเนี่ยถือเวลายิงออกมาเนี่ยก็ถือว่าแหลกพอตัวเลยนะ โอเค gameplay คร่าวๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผู้เล่นโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วล่ะว่าน้องนางาโตะเนี่ย เป็นเรือที่เก่งมากในระดับหนึ่งเลย โดยเฉพาะถ้าเล่นกับตี้เรือญี่ปุ่นด้วยกันเอง ใน PVP เองก็ถือว่าเป็นหัวโจกของตี้มะเร็งญี่ปุ่นอีกเช่นกัน ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยตี้มะเร็งญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะ drop ไปบ้าง เพราะมีตี้มะเร็งอันอื่นที่ดูดีกว่าเข้ามาก็ตาม แต่ว่า เวลาผมเจอก็ถือว่าน่ารำคาญอยู่นะ ไม่ได้รำคาญหนูนางาโตะนะ แล้วก็ไอ้กระสุนพิเศษของน้องเนี่ย ถึงโอกาส 40% มันอาจจะดูน้อยไปนะครับ แต่ถ้าติดเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ม็อบได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ขอเตือนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะจัดตี้โดยใช้น้องนางาโตะเนี่ย ควรจะจับน้องเป็นเรือธงนะครับผม เพื่อให้ skill แรกของน้องเนี่ยมันติดนะครับ มันจะได้ buff ให้เพื่อนได้ทุกลำเลย แล้วผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอาน้องไปยืนเป็นเรือธงเนี่ยนะครับ เวลาน้องยิงกระสุนพิเศษเนี่ย มันจะดูโอเคกว่านะครับ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้น้องนางาโตะมานะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยก็เข้าตู้ถาวรแล้วด้วยเนาะ ก็อย่าลืมเอาน้องมาปั้นใช้งานดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ Channel 1011 โตะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย